สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Jay
Amm Jamwow มีวันหยุด2วันพวกเราก็ไม่พลาดที่จะไปเที่ยวกันนะคะทุกคนค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่จังหวัดพังงาค่ะ เขาหลักเจ้าเก่าเจ้าเดิม ไปกันบ่อยมากๆ และก็ยังไปได้ไม่เบื่อเลยค่ะ จริงๆวันนี้เนี่ยรู้อยู่แล้วนะคะว่าสภาพอากาศเนี่ยไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะคะ เมฆครึ้มฝนฉ่ำกันมาตั้งแต่ตอนเดินทางเลยค่ะ นี่เลย พวกเรานะคะอยู่จังหวัดสุราษฎร์นะคะ ก็เลือกที่จะเดินทางกันเส้นทางเขาศกนะคะ ถ้าคนที่นอกพื้นที่นะคะ ก็อาจจะกลัวๆนิดนึงนะ แต่จริงๆเนี่ยเขาศกเนี่ยข้ามไม่ยากเลยนะคะ ขับรถไม่ยากเลยค่ะ ไม่ได้เป็นเขาชันอะไรขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆ เพียงแค่ถ้าเราขึ้นไปบนเขาแล้วเนี่ย เราจอดไม่ได้แค่นั้นเองค่ะ และเส้นทางนี้นะคะก็ปั๊มน้ำมันน้อยมากๆนะ ถ้าใครอยากจะไปพังงาโดยเส้นทางเขาศกนะคะ
หมอก
ก็
หมอกทั้งนั้นเลย
เติมน้ำมันให้เต็มถังกันเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้ามาถึงที่เขาศกแล้วเนี่ย กว่าจะข้ามได้กว่าจะเข้าเมืองตะกั่วป่านะคะก็ไกลนะ
แต่ว่ามันเป็นหมอกฝน อันนี้หมอกทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน
ก็ดูน้ำมันกันดีๆด้วยนะคะ
ว้าว
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศระหว่างทางกันเลยค่ะ
แต่ว่ามันเป็นหมอกฝนนะ ว้าว เขาศกค่ะไม่ใช่เขาค้อ นี่ แต่อันนี้มันอยู่ไกลนะเมื่อกี้ที่ใกล้ๆก็มีนะคะแต่ว่าเราไม่มีจังหวะถ่ายเนาะ นี่คืออยู่ไกลๆมันได้เห็นชัดเจนนะคะ เราก็ไปพักที่โรงแรมแล้วก็ไปทานข้าว
เราก็มาถึงโรงแรมกันแล้วนะคะ
ไปไหนครับ
วันนี้เราเลือกพักโรงแรมโคโค่เทลนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินแล้วก็เข้าไปดูในห้องกันค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่เขาหลักพังงาค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องพักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คืนนี้เราพักกันที่ Coco Tail Lighthouse นะคะทุกคนค่ะ อยู่ที่ เขาหลักจังหวัดพังงานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เข้ามาถึงนะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็มีร่มให้ด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ที่เรามาเนี่ยก็คือฝนตกหนักมากค่ะทุกคน ก็ร่มก็คือเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ อีกอย่างที่สำคัญนะคะก็คือไม้แขวนผ้านะ อันนี้มีให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่เก็บของนะคะ เยอะแยะมากมายเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นตู้เซฟนะคะ มาดูใกล้ๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตู้เซฟนะคะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมด้วยนะ ถือว่าอันใหญ่มากๆนะทุกคน เทียบกับแขน นี่ ใหญ่มากๆเลยนะคะ ยี่ห้อดีด้วยนะ อ่ะ ต่อมานะคะ ทางด้านขวามือของเรานะคะ ก็จะเป็นระบบไฟเนาะ แล้วก็ห้องน้ำเลยค่ะ ไป เข้าไปดูกันเลย นี่นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชักโครกนะ เดี๋ยวให้เราเข้าไปแป๊บหนึ่ง นี่ เข้ามา เข้ามา ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชักโครกนะทุกคน แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวให้แล้วแบบลายน่ารักมาก ดูดิ เห็นไหม ลายแกะทุกคนคะ น่ารักมากๆเลย ลูกแกะน้อยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นธีมของเขาเนาะ เป็นโลโก้ของเขานะคะ ก็คือโลโก้ลูกแกะนั่นเองนะคะ ไม่รู้นะว่าเป็นลูกอะไร แต่ก็น่าจะเป็นลูกแกะแหละ อ่ะ ต่อมานะคะ ก็ ชักโครกนะคะ มีที่ฉีดก้นด้วย นี่ ก็เป็นชักโครกธรรมดานะทุกคน อันนี้ก็มีอ่างนะ แต่ว่ามีแค่อ่างเดียวนะคะ อันนี้ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็น hand wash นะคะ ก็คือเจลล้างมือนะคะ มีเจลล้างมือให้ด้วย มีปลั๊กไฟให้ด้วยนะ นี่ เปิดยังไงอ่ะ ป๊ามาเปิดหน่อย เปิดไม่ได้ เปิดยังไง อ๋อ ดันเหรอ ดันเหรอ อ๋อ ดัน เออ งัดขึ้น ซูมดูมาซูมดู ตรงนี้นะคะก็จะเป็นถุงนะคะ ถุงน่าจะเอาไว้แบบใส่ของใส่ผ้าเปียกอะไรแบบนี้นะ อาจจะนะคะ อันนี้เป็น shower cap นะคะ เป็นหมวกอาบน้ำเนาะ อันนี้ก็เป็น cotton bud นะคะ ประมาณนี้ ต่อมาก็ มันไม่มีอ่างอาบน้ำนะคะ ทุกคนที่เราจองมานะ ไม่มีอ่างอาบน้ำก็ตรงนี้ก็จะเป็น ฝักบัวนะคะ แล้วก็มี rain shower ด้วย เราชอบมากๆเลยนะคะ Rain shower เนี่ยมันดีตอนที่เราแบบสระผมเนาะมันให้ feel แบบเหมือนอาบน้ำฝนอะไรแบบนี้นะทุกคน มาดูใกล้ๆนะคะเขาก็มีแชมพูให้ด้วยนะ อันนี้เป็นแชมพู and conditioner นะคะ ก็คือเป็นแชมพูกับครีมนวดอยู่ในนี้แล้วนะคะผสมให้แล้ว ต่อมาอันนี้ก็จะเป็น shower gel นะคะ เป็นเจลอาบน้ำแล้วโลโก้น่ารักมากนี่นะคะ Cocotail นะ โลโก้น่ารัก ไป เดี๋ยวออกจากห้องน้ำนะคะ แล้วก็ไปดูห้องนอนกันเลย โอเค พอเราออกจากห้องน้ำนะ ทางด้านนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ตรงข้ามกับห้องน้ำก็จะเป็นอันนี้เลย นี่เป็นมินิบาร์แบบนี้นะคะ เป็นตู้เย็นเนาะ ตู้เย็นมินิบาร์นะคะ ไม่ได้มีอะไรไว้ให้นะ ต่อมาอันนี้ก็ใช้วางของนะคะ เป็นที่วางของชอบมากๆเลยนะ เป็นปูนแบบนี้นะคะ รู้สึกว่ามันแข็งแรงมากๆนะ เราสามารถเอา กระเป๋าเดินทางลูกใหญ่ๆใบใหญ่ๆเนี่ยมาวางได้เลยนะคะ มาต่อมา ที่จริงตรงนี้เนี่ยนะคะ เป็นห้องที่เราจองมาก็จะเป็นห้อง couple นะ ก็คือ สามารถสองห้องทะลุกันได้นะคะ แต่เรามาแค่ห้องเดียวนะ เราก็ล็อกเอาไว้นะคะ ฝั่งนู้นเขาก็มีประตูของเขานะ ก็ไม่ได้ว่าเปิดแล้วจะทะลุห้องเลยนะคะ เขาก็มีประตู เปิดเหรอ เปิดยังไง มาเปิดให้ดู นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นประตูอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่ ถ้าเราไม่ต้องการ เราก็ล็อกเอาไว้ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นชั้นวางของนะ อันนี้เขาก็มีกาน้ำร้อนให้ด้วยนะคะทุกคน กาน้ำร้อนน่ารักมากไซส์เล็กนะคะ มีชาเขียวแต่ มีแค่ซองเดียว ซองเดียว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขวดน้ำนะคะ ทาง front เนี่ยเขาก็บอกมาแล้วนะว่าเขาให้ขวดเปล่านะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเอาไปเติมด้านนอกนะคะ เขาจะมีจุดเติมน้ำให้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่หลาย ๆ วันเนี่ย ถ้ามันเป็นขวดพลาสติกอะไรอย่างนี้นะเขาก็จะแบบรณรงค์เรื่องโลกร้อนอะไรแบบนี้นะคะ น่าจะนะ เขาก็ให้เป็นขวดแบบนี้มาให้เราไปเติมเอาเองนะคะ แล้วก็มีแก้ว มีช้อนอะไรต่างๆนานา มีทีวีด้วยนะใหญ่มาก แล้วก็ทีวีนะคะ สามารถดู YouTube Netflix อะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ เปิดให้ดู นี่ ดู Netflix ได้ด้วยนะทุกคน อ่ะ ต่อมาด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเตียงนอนของเรา อ่ะชาอุ้ยนุ่มนิ่มมาก นุ่มนิ่มมากเลยนะคะทุกคน มันเป็นเตียงนอนแบบ เตียงใหญ่นะคะ เตียงเดี่ยวใหญ่นะคะ อันนี้แล้วก็นุ่มนิ่มมากๆ ด้านล่างฐานก็จะเป็นปูนนะ อย่าเผลอไปเตะนะทุกคนเจ็บมากๆนะคะ มา ต่อมาต่อมา ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นโซนทำงานนะคะ เพราะว่ามีโคมไฟให้ตรงนี้ด้วย แล้วก็มีเก้าอี้ไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อมาก็มีโซฟานะคะ ตรงนี้เป็นโซฟาซึ่งนั่งสบายมากนะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟานะคะ เอาไว้นั่งข้างเตียงนะ แต่เตียงเขาใหญ่โตมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ข้างเตียงนะคะ ก็จะมีไฟแล้วก็มีปลั๊กไฟให้ด้วยนะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีที่ชาร์จมือถือนะคะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะนะ ไป นี่ทุกคนค่ะ เขามีการ์ดให้ด้วยนะคะแอมคิดว่าเขาน่าจะมีให้ทุกห้องนะ เป็นการ์ด welcome นะคะ welcome น่ารัก มาค่ะ ออกมาดูระเบียงกัน ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงของเรานะคะ ไปออกไป นี่ ระเบียงของเรานะคะ ก็จะอยู่เป็นวิวทะเลนะคะ ซึ่งก่อนที่จะไปถึงทะเลนะ มันก็จะเป็นสวนก่อนนะ เดี๋ยวมาดูวิวเต็มๆกันค่ะ ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นทะเลนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงมรสุมนะทุกคน ทะเลมาถึงปากทางนี่เลยนะคะ จริงๆมันจะเป็นหาดทรายไปอีกนะ ตรงนี้นะคะ จริงๆมันจะเป็นหาดทรายให้เดินได้นะ แต่ว่า ช่วงนี้ก็คือไม่มีใครไปเดินนะ มันไม่มีที่เดิน นี่ แล้วก็นอกระเบียงนะคะ ก็จะมีที่ให้นั่งจิบกาแฟด้วยนะทุกคน 2ที่นะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับเก้าอี้สระน้ำนะ แต่ว่ามันก็ สั้นกว่านิดนึงนะคะ ส่วนข้างหลังเจก็จะเป็นที่ตากผ้า นี่ ข้างบนนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ตากผ้าค่ะ รวมๆก็แค่นี้แหละทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำกันนะคะ วิถีคนรักโลก ป้าไม่ใส่รองเท้าไปเหรอ ช้ามาก
อ๋อแล้วมันเขาไปที่นั่งมันล็อก
และเล็กเดียวเราปิดมันยังไม่ล็อกเลย นี่ทุกคน มันจะมีแบบนี้นะคะ ให้เราเติม นี่ เอา เติมให้ด้วย
ไม่ได้
วิถีคนรักโลก <laughs> ไปเดี๋ยวเราทิ้งคุณเจไว้ตรงนี้ดีกว่า ป้าไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ นี่นะคะเครื่องกรองน้ำโคเว ไม่ได้สปอนเซอร์ไปดีกว่า <laughs>
ต้องเลย
ฝนตกหนักมาก
ไอ้พวกนี้ต้องทุกวันไหมอ่ะ
นี่ค่ะทุกคนเราเข้ามาในห้องแล้วนะคะ
อืม
นี่ วางไว้ มาดูข้างนอกกันดีกว่า ฝนตกหนักมากบ้าเอ้ย เมื่อกี้คือจะเดินไปดูทะเลนะคะ เดินไปถึงแล้วไม่ทันได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ฝนตูมลงมานะคะทุกคนน่าจะ ได้ดูกันตอนเช้านะคะตอนนี้น่าจะตกหนักมากๆไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ เฮ้อ มาเที่ยวทะเลหน้าฝนนะก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ นี่
แม่บ้านบอกว่าตกวันนี้ทุกวันเลยพายุเข้า
โอ้ พี่แม่บ้านข้างหน้าบอกว่าตกแบบนี้ทุกวันนะคะใช่ไหมคุณเจ
พายุเข้า
พายุเข้าเหรอ
ใช่แต่คนก็ยังเยอะ
จอก ใช่ไหม
ใช่คน
คนยังเต็มนะคะนี่
เต็มห้อง
คือห้องที่เราอยู่นะคะคือห้องสุดท้าย
ชั้นสาม
ชั้น3 ชั้น
ชั้นสุดท้าย
สุดท้ายเลยไม่มีลิฟต์ด้วยบ้าเอ้ย แล้วแบบ น่าจะเป็นห้องเหลืออยู่ห้องสุดท้ายนะคะเพราะว่า มันเป็นห้องที่ตรงข้ามกับห้องที่แม่บ้านเขาเก็บของนะคะน่าจะเป็นห้องสุดท้ายที่เขาจะปล่อยให้นะคะเพราะว่ามันเป็นห้องตรงกับห้องเก็บของอะไรแบบนี้เนาะ ทางเข้าออกมันก็ไม่ค่อยสะดวกแล้วมันก็จะมีคนเดินอยู่หน้าห้องตลอดเลยนะคะเพราะว่า พี่แม่บ้านเขาเก็บของกันอยู่เขาทำความสะอาดอะไรแบบนี้
ไม่ว่า ใช่ เห็นเขาบอกว่าเต็มทุกห้องเลย
เต็มทุกห้องเลยเนาะ
ใช่แต่ว่าฝนก็ตกแต่ว่าไม่น่าเชื่อคนเยอะ หน้าพายุ
ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่แบบพายุเข้าแบบนี้นะคะ แต่คนก็เต็มนะ อันนี้คือกว่าเราจะจองได้นะคะ นี่ทุกคน
พายุเข้าแต่คนก็ยังเต็ม
ข้างหน้านั้นคือทะเลนะที่เราถ่ายรีวิวกันเมื่อกี้น่ะ เห็นไหมมันมองไม่เห็นทะเลแล้วเพราะว่าฝนตกแล้วนะคะ
ถึงแม้ว่าฝนตกแรงนะ
โอเคงั้นเราก็พักผ่อนกันก่อนแล้วตอนมื้อเย็นเราจะกินอะไรหรืออาจจะสั่ง Delivery หรือยังไงเดี๋ยวก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าฝนตกมากๆ ตกลงว่าเราสั่ง เซเว่นมากินนะคะทุกคนนี่ จริงๆฝนมันก็หยุดแล้วนะ แต่ว่าเราสั่งก่อนที่มันจะหยุดนะคะ พอเราสั่งแล้วมันก็หยุดเลย
ใช่มันรู้
<laughs> มันรู้ใช่ไหม แต่มันก็ยังไม่ได้แบบ
หยุด
หยุดแบบว่าไม่ตกเลยนะคะ มันก็โปรยๆนะ แล้วเราก็คิดว่าแบบ คนเวลาเขาออกไปเนี่ยเขาก็ต้องใช้รถยนต์นะคะ ก็กลัวว่าเดี๋ยวไปมีปัญหาเรื่องที่จอดอะไรแบบนี้นะคะ ก็สั่งมากินดีกว่าจบ ถ้าไม่อิ่มเนี่ยค่อยออกไปอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกแล้วนะคะ ก็ค่อยออกไปอีกทีว่าแบบ มีอะไรกินบ้างนะแถวๆนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือรองท้องไปก่อนนะ อันนี้เวลา 6:42 น.นะคะ นี่ ข้างนอกมืดมากนะคะทุกคน นี่ มืดมากเลย
แค่นี้นะครับ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังจะลงไป เล่นน้ำในสระกันนะคะ คือสระที่นี่เนี่ยดีมากๆนะคะ เขาปิด 4 ทุ่มเนาะ นี่ สระที่นี่นะคะ เขาก็ปิด 4 ทุ่มนะคะ ก็เดี๋ยวเรากำลังเดินลงไปนะ ข้อเสียมีอย่างเดียว ไม่มีลิฟต์ ต้องเดินลงบันได ไปค่ะ
แต่มันก็ไม่สูง
ใช่ แต่แต่ละขั้นมันก็ไม่สูงมากนะคะ คนแก่มาเนี่ยถ้าแบบ เดินเองได้เนี่ยก็น่าจะขึ้นได้นะ
ใช่
แต่
ใช่ใช่มาเท้ามันติด
จองชั้นหนึ่งก็ดีนะคะ คือแบบตอนจองก็ระบุ ไว้นิดนึงอะไรเงี้ยว่าแบบ ขอชั้นหนึ่ง ของเราคือเราจอง ช้าแล้วนะคะ จองเมื่อวาน วันนี้ก็คือมาเลย ก็เลยได้อยู่ชั้น3เนาะ ไปค่ะ อุ๊ยก็มีคนเล่นอยู่นะ
น้ำ
เดี๋ยวเราต้องเดินไปที่หน้าฟอนต์ก่อนนะคะ เพื่อที่จะ เอาผ้าเช็ดตัวนะคะ ฟอนต์เขาบอกว่าให้ไปเอาได้ที่หน้าฟอนต์นะคะ
น้ำก็เกินบก เออน้ำเหลือเป็นบก
ดีมากเพราะว่าเขาปิดตั้งแบบ4 ทุ่มอ่ะทุกคน มีคนไหม สวัสดีค่ะ มารับผ้าเช็ดตัวค่ะ 2ค่ะ ตรงนี้ก็คือฟอนต์นะคะ ธีมฮาโลวีนน่ารักมาก ขอบคุณค่ะ อันนี้ปิด4 ทุ่มใช่ไหมคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ ถามเพื่อความแน่ใจนะคะ ว่าปิด4 ทุ่มใช่ไหม ใช่แล้วไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันจ้า น้ำกลางฝนเลยทุกคน ติดจริง ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกันนะคะ ไป เช็ดก่อนหม้อนะ
อาหารเช้าของที่นี่เนี่ยถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยล่าสุดที่เรามาเขาหลักเนี่ยเราไปพักกันที่อีกโรงแรมหนึ่งนะคะ ที่เกรทแลนด์นะคะ ตรงนั้นเนี่ยอาหารเช้าแบบอลังการมากนะคะ แต่ว่าที่นี่อาหารเช้าก็ปกติธรรมดานะคะ มีข้าวแล้วก็มีแกงไก่หน่อไม้นะคะ แกงกะทิไก่หน่อไม้ แล้วก็มีไก่ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็มีพวกมันฝรั่งฮอทดอกอะไรแบบนี้นะคะ ไส้กรอกแฮม แล้วก็มีไข่ดาวด้วยนะคะ นี่นะ อันนี้เราก็กำลังตักข้าวกันอยู่นะ ก็ถือว่าไม่ได้ว้าวเท่าไหร่นะคะสำหรับอาหารเช้า ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วแหละ เพราะก่อนหน้านี้คือเราก็เคยมาพักที่นี่ครั้งหนึ่งแล้ว แต่เราไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือมากันแบบส่วนตัวมากับแม่อะไรอย่างนี้นะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ก็เลยรู้อยู่แล้วว่าอาหารเช้าที่นี่มันไม่ได้ว้าวสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ด้วยราคาด้วยที่ก็พันนิดๆนะคะ พันครึ่งๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจองกันแบบจองปุ๊บแล้วก็มาเลยอะไรแบบนี้นะ อันนี้คุณเจก็มาลองเครื่องทำกาแฟนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเครื่องทำกาแฟเนี่ยค่อนข้างใหม่นะคะ ก็ ถ้าสังเกตด้านข้างเนาะเขาก็จะมีนมใส่ไว้เลยนะคะทุกคนที่นี่เนี่ยเครื่องทำกาแฟเนี่ยถือว่าใหม่กว่าที่อื่นๆนะคะ แล้วก็ ใช้ได้บางที่มีนะแต่ใช้ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ กินข้าวเช้าเสร็จแล้วก็มาเดินเล่นริมทะเลกันค่ะทุกคน จริงๆตรงนี้เนี่ยจะเป็นหาดทรายกว้างมากๆนะคะ ถ้ามาในช่วงไฮซีซั่นเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็คือมีพายุเข้านิดหน่อยนะคะ เมื่อวานก็ฝนตกทั้งวันเลยนะคะทุกคนค่ะ วันนี้พอได้เห็นแดดบ้างนะคะ ก็มีคนลงมาเดินริมหาดกันเยอะทีเดียวเชียวค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นฝนก็ตกตู้มเลย ไป ตอนนี้เรากำลังเดินไปเช็คเอาท์นะคะ กลับกันแล้ว รอบนี้มาพักได้แค่คืนเดียวนะคะ เพราะว่าต้องกลับไปทำงานกันต่อนะคะ นี่เราอยู่ชั้น3เลยนะทุกคน ตอนนี้เรามานั่งทานอาหารที่ริมทะเลกันนะคะ ชื่อร้าน Cat Kitchen นะคะ จริงๆ ตรงนี้มันเป็นร้านรอยยิ้มริมหาดนะ แต่ว่าเปลี่ยนเจ้าของแล้วนะ นี่
เลยต้องมาลอง
ก็เดี๋ยวเรามาลองกันนิดนึงนะคะ ตอนร้านรอยยิ้มก็กินได้นะ อร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ นี่ก็อยู่ริมทะเลเลย เสียงลมอาจจะ ดังหน่อยนะทุกคน ข้างล่างก็ลงไปนั่งได้นะ แต่เมื่อกี้ฝนเพิ่งตกไปนะคะ แอมก็เลยไม่อยากลงไปนั่งนะ ก็นั่งเป็นซุ้มไม้ไผ่แบบนี้ดีกว่านะ มีหลังคาซุ้มใหม่ด้วย มันไม่ รั่วนะคะ ถ้าเกิดว่าฝนตกมาอีกก็ คือเราไม่เปียกแน่นอน นี่
และนี่ก็คืออาหารของเราในมื้อเที่ยงวันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นข้าวผัดทะเลนะคะ อันนี้ต้มยำกุ้งน้ำข้น ไม่ใช่ต้มยำทะเลน้ำข้นนะ ก็มีหมึกมีกุ้งนะคะ มีเห็ด นี่ ต่อมาก็จะเป็นพล่ากุ้งนะคะ สามชั้นคั่วพริกเกลือ และ
ที่ขาดไม่ได้
กุ้งชุบแป้งทอดของคุณเจ คุณเจชอบมากนะคะ นี่ เอื้อ <laughs>
จิ้ม แล้วก็จิ้ม แล้วก็
ตัวใหญ่มาก
ตัวยอย
เอาเลย ต้องกินอันนี้ด้วย <laughs> ทำไม ไม่เอา อร่อยไหม อร่อยเนาะ อร่อย มาแวะซื้อกาแฟนะคะ เป็นร้านข้างทางแบบนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นทะเล หาดบางสักนะคะ เราออกจากร้านอาหารที่เรานั่งกินกันเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มาเจอ รถขายกาแฟนะคะ ก็เลยแวะซื้อนั่นเองค่ะ เป็นรถแบบนี้เลยนะคะ นี่
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me bye.